เกาะติดอาเซียนวันนี้จะพาไปดูความเป็นมาและสาระสำคัญของการพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อรวบรวมและสืบค้นข้อมูลกฎหมายของประเทศในกลุ่มอาเซียน ที่เพิ่งมีพิธีลงนามไปเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในการเตรียมความพร้อมสู่อาเซียนของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาค่ะ
พันธกิจหลักอย่างหนึ่งของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา คือการพัฒนาฐานข้อมูลและระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนงานด้านนิติบัญญัติ ซึ่งเชื่อมโยงกับการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ด้วยการทำหน้าที่สนับสนุนการจัดทำเว็บไซต์ aseanlaw.senate.go.th ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลกฎหมายในกลุ่มอาเซียนซึ่งมีจุดเริ่มต้นจากคณะกรรมการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของวุฒิสภา โดยมีนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย อดีตรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 เป็นประธานกรรมการ ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมาธิการ รวบรวมข้อมูลกฎหมายในกลุ่มอาเซียน จัดทำเว็บไซต์เปรียบเทียบข้อมูลกฎหมายของประเทศไทยกับกลุ่มประเทศอาเซียน เพื่อเป็นเครื่องมือในการศึกษาตรวจสอบและกลั่นกรองกฎหมาย ซึ่งมีความจำเป็นกับงานด้านนิติบัญญัติ โดยการจัดทำเว็บไซต์ดังกล่าว เกิดจากความร่วมมือระหว่างสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา สำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ องค์การมหาชน และศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาได้มีพิธีลงนามในบันทึกความร่วมมือว่าด้วยการพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อการรวบรวมและสืบค้นข้อมูลกฎหมายของประเทศในกลุ่มอาเซียน ระหว่าง 3 หน่วยงาน เพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนาระบบสารสนเทศ ในการรวบรวมและสืบค้นข้อมูลกฎหมายของประเทศในกลุ่มอาเซียนและพัฒนาเว็บไซต์รวบรวมข้อมูลกฎหมายของประเทศในกลุ่มอาเซียนอย่างต่อเนื่อง และให้ข้อมูลกฎหมายที่มีความทันสมัยอยู่เสมอ สำหรับขอบข่ายความร่วมมือ สำหรับขอบข่ายความร่วมมือระหว่าง 3 หน่วยงาน ได้มีการกำหนดไว้ในบันทึกความร่วมมือคือ 1. ให้หน่วยงานทุกฝ่ายร่วมกันวิเคราะห์ ออกแบบและพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อการรวบรวมและสืบค้นข้อมูลในกลุ่มประเทศอาเซียน 2. ให้สำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ องค์การมหาชน รองรับการจัดเก็บข้อมูลกฎหมายในกลุ่มประเทศอาเซียน รวมถึงให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาระบบสารสนเทศ 3. ให้ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ทำหน้าที่สนับสนุนเทคโนโลยีการสืบค้นข้อมูล รวมถึงเทคโนโลยีที่จะมีขึ้นในอนาคต ในการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการรวบรวมและสืบค้นข้อมูลกฎหมายของประเทศในกลุ่มอาเซียน 4. ให้สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา รับผิดชอบดูแลความพร้อมของระบบสารสนเทศที่พัฒนาขึ้น เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง และประสานกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ทำงานไปตามวัตถุประสงค์ ทั้งนี้การรวบรวมและจัดทำข้อมูลกฎหมายของประเทศในกลุ่มอาเซียน ได้แบ่งกฎหมายออกเป็น 3 กลุ่มคือ 1. รัฐธรรมนูญของประเทศสมาชิกอาเซียน 10 ประเทศ 2. กฎบัตรอาเซียน ปฏิญาณอาเซียน และบันทึกความตกลงในเรื่องต่างๆของอาเซียน รวมทั้งประเทศคู่เจรจาของอาเซียน 3. กฎหมายตามเป้าหมายความร่วมมือของประชาคมอาเซียน อันประกอบด้วยกลุ่มกฎหมายด้านความมั่นคงและการเมือง กลุ่มกฎหมายด้านเศรษฐกิจ และกลุ่มกฎหมายด้านสังคมและวัฒนธรรม สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ในฐานะเป็นหน่วยงานสนับสนุนของวุฒิสภา ได้สนับสนุนการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการรวบรวมข้อมูลกฎหมายในกลุ่มอาเซียน ในคณะกรรมการเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารของวุฒิสภามาโดยตลอด และมีความมุ่งมั่นที่จะให้มีการดำเนินการพัฒนาฐานข้อมูลกฎหมาย และประเทศในกลุ่มอาเซียน ให้มีความทันสมัย และเป็นปัจจุบันอยู่เสมอ
การบูรณาการฐานข้อมูลด้านกฎหมายของประเทศในกลุ่มอาเซียนให้สามารถเชื่อมโยงและก็แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องได้นั้นเนี่ยนับว่าเป็นการสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาด้านการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศให้สามารถสนับสนุนการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติและประชาชนซึ่งเกิดจากการผลักดันของคณะอนุกรรมการรวบรวมข้อมูลกฎหมายในกลุ่มอาเซียนผนวกกับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติและสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ ในการพัฒนาให้เว็บไซต์ข้อมูลกฎหมายอาเซียนเป็นฐานข้อมูลที่มีความสมบูรณ์อันจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยสนับสนุนและเพิ่มความมั่นใจในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ในอนาคตอันใกล้นี้
ในอนาคต สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา จะพยายามสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับการรวบรวมข้อมูลกฎหมายของประเทศในกลุ่มอาเซียน เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการพัฒนาและสนับสนุนข้อมูลกฎหมาย ให้สอดคล้องกับพันธกรณีต่างๆของไทย ภายใต้ประชาคมอาเซียน ให้มีความทันสมัยและเป็นปัจจุบันในระบบฐานข้อมูลที่พัฒนาขึ้น เพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งรากฐานข้อมูลดังกล่าวจะสามารถสืบค้นหรือเชื่อมโยงข้อมูลผ่านเว็บไซต์ของหน่วยงานที่เป็นเครือข่ายได้ โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ การให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลกฎหมาย ในกลุ่มประเทศอาเซียนได้หลากหลายช่องทาง ด้วยความสะดวก รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ โดยมีความคาดหวังว่าหน่วยงานที่จะเข้ามาร่วมมือเป็นเครือข่ายทุกฝ่าย จะมีความมุ่งมั่นร่วมกัน ที่จะพัฒนาและสนับสนุนฐานข้อมูล โดยมีการแก้ไขปรับปรุง ให้มีความทันสมัยและเป็นปัจจุบันอยู่เสมอ เพื่อบูรณาการข้อมูลกฎหมายระหว่างหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ให้สามารถเห็นภาพรวมของสิ่งที่จะต้องดำเนินการตามข้อผูกพัน เพื่อรับรองการเป็นประชาคมอาเซียน และเพื่อสร้างความพร้อม ความเข้มแข็ง และเพิ่มพูนความสามารถในการแข่งขันของไทย ในการก้าวสู่การเป็นประชาคมอาเซียนได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
คงไม่อาจพลิกฟื้นคืนธงเอกราชได้อีก
ผู้ผลิตภาพยนตร์ไทย วางแผนสร้างสตูดิโอผลิตภาพยนตร์ต้อนรับ AEC บริษัทผลิตภาพยนตร์ขนาดใหญ่ และผู้จัดจำหน่ายสตูดิโอและการผลิตอุปกรณ์ ได้รวมตัวกันวางแผนสร้างสตูดิโอแบบครบวงจรด้วยงบประมาณ 700 ล้านบาท เพื่อรองรับการเกิดขึ้นของทีวีดิจิตอลและประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยสตูดิโอแบบครบวงจรแห่งนี้จะตั้งอยู่บนพื้นที่ 35 ไร่ในกรุงเทพมหานคร โดยการก่อสร้างจะเริ่มต้นในเดือนมิถุนายนนี้ และพร้อมให้บริการเชิงพาณิชย์ประมาณปี 2559 ในการสร้างสตูดิโอครบวงจรครั้งนี้ จะเป็นการดึงทีมสร้างภาพยนตร์จากนานาประเทศเข้ามาที่ไทย และยังเป็นการขยายโอกาสไปสู่การผลิตภาพยนตร์ไทยที่มีคุณภาพได้มาตรฐานระดับโลก เพื่อนำไปจำหน่ายในตลาดภาพยนตร์ระดับโลกในอนาคต
มาร่วมแรงรวมใจรุกรบกันกับข้า เร่งบุกเข้าชิงชนนำชัยมาให้ข้าและชาวสยามทั้งผองเถิด
นิด้าเปิดห้องสมุดอาเซียน สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ นิด้า ได้ส่งเสริมการให้ความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน ให้แก่นักศึกษาและประชาชน โดยการจัดสร้างห้องสมุดอาเซียน ถนัดคอมัน ที่ได้รับการออกแบบให้สอดคล้องบริบทของอาเซียนและประเทศไทย และมีการจัดตั้งระบบ e-library ให้ทันสมัย โดยห้องสมุดอาเซียน ถนัดคอมัน ตั้งอยู่ชั้น 21 อาคารนวมินทราธิราช เปิดให้นักศึกษาและประชาชนเข้าใช้บริการโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย